โอ้ นี่ได้แล้วค่ะ นี่ เห็ดระโงก เห็นดอกเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้ว อีกคลิปต่อคลิปก่อนหน้านี้เด้อค่ะ พาพี่น้องมาเขาโคกเขาป่าคือเก่าแล้วพี่น้อง พิกัดเขาคอกเช่นเคยละค่ะ คลิปนี้สาวหม่องสิหมานบ่หมานก็ไปลุ้นนำกันเด้อค่ะ ว่าสิพ้อเห็ดอีหยัง ก่อนหน้านี้เข้าป่ามาก็ได้เห็ดระโงกแล้วพี่น้อง ไปลุ้นอีกค่ะ มันหมานค่ะ เห็ดเหลือง มันอยู่ใต้โขดหินเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิตัดขาใส่กะต่าทีหลังค่ะ เอ้ย เห็ดหน้ามอมดอกหนึ่ง
หมูก็ว่าหน้ามอม
เออ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ โอ้ น้องเห็นเห็ดแล้วค่ะ ไหน โอ้ เห็ดดอกใหญ่ เห็ดหนังปลาดุก โอ้ เห็ดหนังปลาดุก นี่ค่ะ เห็ดหนังปลาดุกค่ะ ดอกบักใหญ่พุ้นนะพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองอยู่ใกล้กันนี่พี่น้องนี่ ดอกงามงาม นี่เบิ่งเบิ่ง อึบ ดอกงามงามนี่ค่ะ สองดอกนี่ โอ้ ดอกงามงามนี่ เห็ดผึ้งขี้มิ้น นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง โอ้ นี่ค่ะ โอ้ย เอาแต่ขาก็มีแฮงค่ะ หอยทากกิน หอยทากกินหมด ดอกหนึ่งค่ะ นี่ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง เห็ดนางหงส์ค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง เห็ดอีหยังเลยพี่น้องมึง โอ้ เห็ดหน้ามอม คนละครึ่ง คนละครึ่งกับไอ้หอยทาก นี่ค่ะ ก็ได้หลายอยู่ค่ะ ต่อจากคลิปที่แรกเนาะ นี่ อันนี้เห็ดคลิปแรกเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะได้เต็มตาอยู่ดอกคลิปสองนะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดกะมีแต่เห็ดงามๆค่ะ ก็พอได้อยู่ดอกค่ะนี่ เห็ดก็พอได้แน่อยู่ โอ้ โน้นนี่เห็ดหน้ามอมค่ะ โอ้ย ขอเด้อ บงกือ นี่ค่ะ เห็ดหน้ามุมหน้าเมา ไป เห็นอีกจูมหนึ่งแล้วค่ะ หอยบงกือกินมั้งนี่ นี่ค่ะ ดอกอาจจะบ่ค่อยสมบูรณ์ดอกพี่น้อง แบ่งแมงแบ่งบงกิน ก็แบ่งกันกินเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยุมหนึ่ง อยู่ในหลืบหินพุ้นนะคะ อึบ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง เห็ดหนังปลาดุกค่ะ หรือว่าเห็ดหลังอึ่งนี่ค่ะ โอ้ย พุ้นนะคะ เห็ดอีหยังอยู่ใต้ก้อนหินพุ้นนะคะ อยู่ใต้ก้อนหินพุ้นนะคะ โอ้ย เห็ดกอ อยู่ใต้ก้อนหิน โอ้ นี่ค่ะ เห็ดไส้เดือนค่ะ โอ้ หลุด หมวกหลุด โอ้ เห็ดถืกฝนค่ะ นี่พี่น้อง นี่เก็บดอกดินนั่นละ หาเก่าของสันละนะ เก็บดอกดิน เอาไปนึ่งข้าวเหนียวค่ะ หักเอาเด้อพี่น้อง บ่ได้หลกเอาเด้อค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่เกิดอีก นี่ มาหาเห็ดก็ได้ดอกดินไปพร้อม หักเอาดอกเพิ่นซ้อๆ ค่ะ นี่ค่ะ หักเอา เดี๋ยวเพิ่นก็เอาไปแช่ข้าว หักเอาโลด แล้วก็ไปหักเอาทั้งบนก่อน โอ้ย หมู่นี้มันเริ่มเน่าเบิดแล้ว ดอกแก่ อึบ เอาส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยว ปีนี้บ่ค่อยเกิดหลายเด้อค่ะ ปีกายนี่เกิดหลายหลาย อึบ ปีนี้เกิดห่างๆ เอาเพราะว่าผสมน้ำแล้วเป็นสี
สีม่วงแล้วล่ะจิ
นี่มา โอ้ย อยู่ข้างทางกันได้ ดอกก็คนละครึ่งคือกันละอันนี้ เห็ดนาแล นี่ค่ะ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เมื่อไปย่างไปเก็บเห็ด บัดนี้เห็นดอกดินพอดีค่ะ ก็เลยเสี่ยวไป มาข้าวแล้วก็นึ่งข้าว ข้าวก็สิเป็นสีฟ้าๆ เด้อค่ะ สีม่วงๆ ฟ้าๆ นี่ค่ะ ดอกดิน ลักษณะดอกดินก็สิเป็นแนวนี้เด้อค่ะ พี่น้องท่านใดบ่เคยเห็นก็นี่นะ ลักษณะแบบนี้เด้อค่ะ ดอกดิน คลิปนี้สาวหม่องก็ลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง บ่มีแฮงค่ะ เสียงหายค่ะ เที่ยงแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้วค่ะ